ใช่นะนี่ใช่นะรูปมตามกิเตี้ยนะยิ่งอยู่โตนะจะโล่งส่งนรนาลงสงเตี้ยดีวหนูตุกตารไปพาลูกเพลนชิลลารเลยก็จอเลยเปล่าลูงหนอในะมีอยู่ก็ไลค์กันนะบ้านนนะตันโตโทเลยตาอุตตาเช่ดล้งดนอาแสก็วกกไลค์นะจ้นีรเกือนี่เกลือซท่นี có tí lú rồi <laughs> thôi lần này hoa hoa lên lại cổ tang thôi cha, thôi bài ra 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 khỏi lưng cửa tinh tha lâu lâu ตาเกียนน่นบ้านนอตาโตติดเยเนเด้อเน่กูโดนี่กูสาับลกพารเปลงกูนะหาอพาตปล่งได้กูจะ่อเลยกูตียเลจูนะนั่นนานี่ตาโตตเกียนน่นบ้านนอมันจะของเราส่งไปต่อๆไปตาโตตเกูื้ เาเช่นเชียรคิดเติมนี่ได้ล้วนะขอทานโต๊ะโต๊ะย้ำโบเตอร์จะตามโตตาบดเถอว่ากดเตาเปียกทุกการน้ทานโตเปียนะเขาต้อยกูติมตาเราพาจีพาลุกไปเกี่ยไลนะนะผีวโดรนิเตียนะตามบอกยะ

พอได้ดีจัโอ้อจจย่าไปจอหน่อยจอดเลี้ยจังหลังเลียกลับมาดีครับ Hvordan gikk det? เจ็บปวไรไดลูกสองไรเกียดท่านเ้นคะแนนสันท้อีด้วยหน First blood, leaving, right? Double oh, yeah. kill. Oh, yeah. so, First blood double kill, oh, got it, yeah. sắp hô dù tao nó sao lấy tua lên này lấy tua lên lấy tua Oi. Oh, Kill. ôi chút nó đi chút nó chốt chút nó chốt